สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับกอเก่งเกิดมาซ่อมนะวันนี้ เอาอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน โอ้ กับเชฟโรเลตนะฮะ แอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็นก็น้ำยาเยอะนะครับ ตอนแรกนึกว่าน้ำยาขาดนะ เพราะว่า เพราะว่าเกจเข็มตัวนี้นะครับ ตกลงมาอยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้แอร์ตัดแล้วนะ นี่คือทำผมเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็ มันจะดึงลงมาเลยนะครับ ก็คือคอมสามารถดูดมาได้ แต่น้ำยาที่ฉีดไปอ่ะท่อเล็กอ่ะ น้ำยาที่ฉีดไปท่อเล็กอ่ะ มันฉีดไปนะครับ แต่มันฉีดไปได้น้อย ก็คือเอาง่ายๆก็คือ อ่า expansion valve นะครับ วาล์วตัวแอร์เสียนะครับ คือฉีดฉีดแล้วไปอั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมานิดเดียว อันนี้ก็เปลี่ยนมาไม่ได้นานนะครับ เสียเพราะว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ นะฮะ เสียแล้ว เกจน้ำยาจะดึงตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ด้าน high pressure นี่จะสูงเลยนะ เพราะว่าดันมาอย่างเดียวท่อนี่จะร้อนหมดเลยนะครับไปยันท่อเล็กเลยนะร้อน เพราะคอมจะพยายามดันนะครับ พอเราเติมน้ำยาเข้าไปก็จะเกิดปัญหาคือหน้าคลัตช์ตัดต่อ เพราะว่ามี pressure ตัวนี้นะ นะครับ มีสวิตช์ pressure เป็นเซ็นเซอร์นะครับ วัดแรงดันน้ำยานะครับ ตอนนี้แอร์ก็ปกติแล้ว ทำแล้วนะครับ เปลี่ยนวาล์วใหม่ นะครับ การทำแอร์ต้องค่อยๆวินิจฉัยงานนะครับ ถ้าไม่วิเคราะห์ไม่ค่อยๆวิเคราะห์งานนะ อาการของแอร์นี่ดูจากเกจได้นะครับสองตัวนี้ อาการของแอร์นี่ดูจากเกจได้เลยนะครับ หลักๆ ถ้าคนที่เขาชำนาญทำมานานนะฮะเขาจะดูรู้เลยนะครับว่า ระบบแอร์เป็นอะไรนะฮะ ตัวนี้ก็คือไม่ได้รื้ออะไรเลยครับ test คอมแอร์เสร็จเรียบร้อย ก็คือไม่ได้รื้ออะไรคอมแอร์ ก็เปลี่ยนวาล์วตัวเดียว จบสวย นะครับ ง่ายๆ ใครที่ใช้ อของเทียมนะครับ ของทดแทนนะอะไรทดแทน บางยี่ห้อก็ดี บางยี่ห้อก็ อาอาจจะไม่ทนนะฮะตัวนี้นะครับ อาจจะเสียนะ เป็นตัวนี้นะเนี่ย เข็มมันไม่ยกนะครับ พอเข็มมันไม่ยกแล้ว น้ำยามันฉีดเข้าไม่ได้นะ พวกนี้อ่านตามอุณหภูมินะครับผมตัวนี้ เปลี่ยนตัวใหม่ครับ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยววัดอุณหภูมิข้างในดูได้ว่ามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้ก็เอามาวัดอุณหภูมิดูนะครับ อันนี้วัดคร่าวๆเนาะ เพราะว่าถ้าวัดจริงๆต้องแหย่เข้าข้างในนะครับ อันนี้ผมใช้ไอ้เนี่ยมาวัดเอา ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่เราแบบว่าเราเคยวัดบ่อยๆ แล้วแอร์แบบเย็นมากๆนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณอันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันจะลงมันก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยแม่นนะครับ ตัวนี้ เอาแค่ให้รู้ว่าคร่าวๆว่ามันลงนะครับ มันจะดึงลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้ารอนานอ่ะ มันนานนะครับ ตัวนี้ ก็พอได้ครับ เวลาเวลาเช็คไข้ตัวเองก็จ่อเข้าหน้าผากแล้วก็ยิงพิษ <laughs> สามหกองศาใช้ได้ อันนี้ไม่ได้จี้นะครับนี่ห่างๆนะครับห่างๆเนี่ยมันก็ใกล้จะสิ้นชีพแล้ว ติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่นั่นแหละ <laughs> วัดเอาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ ถ้าแย่นะครับ มันจะติดลบเลยนะฮะ ถ้าแย่เป็นเครื่องวัดแล้วก็เป็นหางประหลอดแย่เข้าไปในเนี้ย จะรู้เลยนะครับว่ามันจะดึงติดลบเลยนะฮะ ถ้าข้างนอกก็ เนี่ยครับ มันเชื่อไม่ได้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ไอตัวเนี้ยมันเชื่อไม่ค่อยได้ครับ เอาแต่ผมวัดเอาแค่คร่าวๆนะ นี่ครับ ดิ้นไปดิ้นมาครับ ใกล้จะม้วยมรณาแล้ว นี่ฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สี่สิบห้า คร่าวๆนะครับ ไม่ได้ว่าเอาแบบเป็นจริงเป็นจังนะ แต่ให้รู้ว่าแอร์เย็นนะครับเนี่ย อังอย่างเงี้ยคือหลังมือจะเย็นเลย ก็คือเราถ้าแอร์มันเย็นเนี่ย คือเปิดประตูรถเอามืออังนี้คือเย็นเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราอังยืนอังแล้วก็เฮ้ยยืนนึกว่า เอ้ยเย็นเปล่าวะ เย็นเปล่าวะ อันนี้มันคือไม่เย็นนะครับ มันจะเย็นแบบชืดๆแบบมันเหมือนกับว่า พอเรามือละออกมาก็ร้อนเลยนะ แต่อันนี้ก็คือทำงานปกตินะฮะ หน้าคัดตัดต่อ ส่วนตัว thermo เนี่ย อ่า ถ้าเราปรับไว้น้อยก็คือเย็นน้อยนะครับ ตัวเนี้ยเราปิดตัวนี้ไว้ เออเราตั้งสมมุติเราตั้งอยู่แค่ไหนนะฮะ เวลาเราดับเครื่องนะครับ ก่อนดับเครื่องหรือว่าเราจะปิด ปิดแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะ นะครับ ปิดตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ ปิดปุ๊บตัวนี้มันก็ตัดการทำงานแล้ว ตัวนี้เป็นตัวปรับตั้งอุณหภูมิไม่เฉยนะครับ บางท่านก็คือความเคยชินเนาะ ปิดอันนี้เสร็จปิดอันนี้ด้วย ปิดหมดเลย อ่า ส่วนมากผมเวลาใช้งาน ผมก็จะปิดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ พอเราเราเปิดปิดก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียว ก็เหมือนระบบ Air Auto นะครับ ก็เป็นปุ่ม Off แค่ปุ่มเดียวนะครับ เวลาเราจะเปิดเราก็กด ที่ auto ก็ได้ หรือว่ากดที่พัดลมก็ได้ มันก็จะดีดขึ้นมานะ ระบบ Air Auto ส่วนอุณหภูมิก็จะบางยี่ห้อก็จะแบ่งซ้ายขวาเนาะแยกได้ ร้อนกับเย็นนะครับอ่าบางทีคนนั่งซ้ายไม่อยากไม่อยากไม่อยากไม่ชอบเย็นนะ ก็นั่นไปโน่นออกข้างโน้นไป มันแยกซ้ายขวาได้นะฮะ ตัวนี้ก็ ใช้ได้ ตัดต่อเรียบร้อย ตัวนี้ใช้วาล์วเดียวกับอ่า อ่าอะไรนะ หนึ่งจุดเก้า ผมก็ ไปซื้อวาล์วเชฟเขาบอกไม่มี งั้นบอกเอาเอา หนึ่งจุดเก้า มาแล้วกัน พอหยิบมาโอ้เหมือนกันเลย <laughs> เพราะโดยพื้นฐานข้างในมันก็พี่น้องก็ดูเนี่ยถ้าผมถ่ายอย่างงี้ก็นึกว่าอีซูใช่ไหม ครับ แต่พอมางี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่ครับมันกลายเป็นเชฟ หรือว่าอาจจะเป็นเหมือน หนึ่งจุดเก้า ก็ได้นะเนี่ย เย็นดีใช้ได้ โอ้ แจ๋วเลย อะไรแล้วเนี่ย ก็จะยืนพื้นประมาณนี้ครับ อันนี้คร่าวๆนะ ตัวนี้มันใกล้จะไปแล้ว เพราะว่าใช้มาเป็นปีแล้ว แล้วของก็ไม่ค่อยดีหรอกครับตัวนี้ของ ของของจีนของอะไรเนี่ย ราคาถูกนะแล้วของจะแท้แพงนะครับ ตัวนี้แพงมาก อันนี้ของก๊อปนะของก๊อป โอ้เย็นออกข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะครับ ตู้แอร์ก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วแหละ เพราะว่ารถนี่เขาวิ่งอยู่ในในบ่อบ่อปลานะครับ ข้างนอกก็ตอนแรกอะหน้าแผงคอยร้อน ระหว่างคอยร้อนกับหม้อน้ำนะ แผงคอนเดนเซอร์กับแผงหม้อน้ำอะช่องเราเรามองลอดลงไปอะ ใคร เห็นข้างหน้าไม่เป็นไรนะ ลองลอดมองลอดช่องลงไปนะครับ บางทีมีหญ้านะอันนี้หญ้าเต็มเลยนะคันเนี้ย ผมเป่าเอาอ่ารถเชื่อมลงเหลืองอ่ะ งอปลายแล้วแกว่งแกว่งเขี่ยมันออกนะครับ ก่อนที่จะเอาลมเป่า อันดับแรกนะฮะ ถ้าแอร์ไม่เย็นนี่ระวังนะครับ อย่างถ้าเกิดระบบแอร์ปกติ แต่ถ้าเกิดอยู่ๆแอร์เริ่มไม่เย็นนะ ให้จอดรถเลยนะครับ บางทีรถท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะ ถ้าความร้อน อ่าหม้อน้ำมีปัญหาความร้อนขึ้น แอร์ก็จะไม่เย็นนะครับ แอร์จะเริ่มไม่เย็นเลย แบบอยู่ๆแบบวิ่ง โอ้ตอนแรกวิ่งนี่เย็นสบาย นั่งรถติด เอ้ยนั่ง ขี่ไปขี่มา หรือว่านั่งรถติด นั่งไปนั่งมาแอร์มันไม่เย็นเลย นะครับ ให้หันเหลือบมาดูเกจความร้อนบ้างนะครับ เผื่อบางทีความร้อนขึ้นนะ ขับรถ หมั่นตรวจดูมั่งนะครับ มองมั่งนะฮะ เกจความร้อนนะ โอ้ยมันจะเย็นไปไหนเนี่ย พอออกไปก็เดี๋ยวขี้มูกไหลแล้ว เพราะว่าข้างในรถมันเย็นนะครับ เวียงเขาป่าเลยดีมั้งเนี่ย <laughs> นะ ติ๊ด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 อยู่นั่นแหละ เออ ใส่เอาใหม่เครื่อง นาคาแอร์ก็ตามสภาพครับคอมแอร์หลายปีแล้ว นั่นเสร็จพิธี ไม่มีกระจกน้ำยาให้ดูเลย ถ้าเป็น ถ้าเป็นอีซูอ่ะมันจะมีอยู่ตรงนี้นะ คันนี้ไม่มี ไม่มีตาแมวให้ดู พอแล้ว เสร็จอีกหนึ่งงานกับงานแก้ไขระบบแอร์ไม่เย็นนะครับ แวกแวก เวลาเราแวกแอร์ก็ต้องแวกนานๆหน่อยนะครับสักครึ่งชั่วโมง นะฮะแวกแป๊บเดียวไม่ค่อยออกอะไรหรอกครับ อย่างน้อยต้องสักครึ่งชั่วโมงนะ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม อ๋อข้างนอกสามหกสามเจ็ด มันจะไปแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยตรงหรอกครับ <laughs> มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ ดูดูไว้นะครับ เพื่ออาจจะเป็นแนวทางนะฮะเบื้องต้นในการเช็ค ระบบแอร์นะฮะ สำคัญเลยนะครับ มันล้างแผงนะฮะ ตรวจเช็คนะครับเนี่ยมองเข้าไปในนี้นะครับ มองไม่เห็นก็ถอดน็อตออกนะครับแล้วก็แง้มดูนะ ถ้ามีฝุ่น ถ้ามีฝุ่นมีเศษหญ้าเศษถุงเศษกระดาษแล้วก็เป่าออกนะครับเป่าออกก่อนนะครับ แล้วค่อยล้างในหลัง อ่า แค่ล้างก็พอแล้วนะครับ โอเคครับ ไม่ได้ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ